คลิปนี้พามาติดตามงานโคกหนองนาของอาจารย์ลบครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ ตอนนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> กับงานโคกหนองนาครับ นี่สระรูปวงกลมครับ โอ้โห ถือว่าโอเคเลยครับ จารย์ลบ เดี๋ยวนี้นี่สระรูปสี่เหลี่ยมนี่จะหายากหน่อยครับ <laughs> จะเป็นรูปหัวใจบ้าง รูปวงกลมบ้าง แล้วแต่เจ้าของที่ชอบครับ สั่งได้ครับผม ชอบแบบไหนก็สั่งเลยครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นสระสองลูกนะ มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้น่าจะเป็นเหลี่ยมครับ นี่ครับ มีลูก มีลูกเหลี่ยม <laughs> มีลูกกลม มีลูกเหลี่ยม โอ้ สระหน่อย สระหน่อย อุปสรรคในการทำงานก็คือนี่ครับ ต้นไม้ครับ เพราะว่าเจ้าของนี่จะบอกว่าต้นไม้เนี่ยอนุรักษ์ไว้ พออนุรักษ์ต้นไม้ก็จะทำให้การทำงานนี่กีดขวางครับ จะยาก งานโคกหนองนานี่คนขับนี่วางแผนนี่ต้องต้องเฉียบนะ <laughs> งานถึงจะออกมาดีครับ นี่ครับเป็นเหลี่ยมเป็นมุมครับสระจานลบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เข้าปีที่สามนะครับป๋าตุง ก็ระบบยังฟืดฟาดครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นช่วงล่างครับที่ต้องเปลี่ยน นอกนั้นนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> อัดสายตามระยะ ข้างหลังเป็นสระเก่าครับ น่าจะต้องรีโนเวทใหม่หรือเปล่า สระเล็กสระน้อยครับ เจ้าของบอกชอบสระ เริ่มงานวันที่สองครับ เมื่อวานนี้หนึ่งวัน หนึ่งวันเต็มๆครับ งานนี้น่าจะจบที่สามวันครับ งานโคกหนองนา เนื้อที่ประมาณสองไร่ครับ เอ้ยกระจกเลยกระจกกระจกกระจก ดูแล้วน่าจะลงไปข้างล่างครับ จานลบ หรือยังไงไม่รู้ <laughs> งานนี้นี่ให้คนขับคุยกับเจ้าของที่เอาเลยครับ ชอบแบบไหน เอาแบบไหน จัดการเลยครับ โอ้ ข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ ดินแข็ง บริเวณนี้ไม่มีดินสมองนะครับ โชคดี ปกติโซนทางนี้นี่จะเป็น น้ำขังตลอดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ